สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนฮะ วันนี้ก็อยู่ในคิวคิลเลอร์เกอร์คนเดิมนะเกม Lucky Hero ฮะ เป็นเกมใหม่เปิดศักราชเกมใหม่นะฮะ ก็เกมนี้มีแผนเอาไว้ว่า จะมาลงคลิปให้ทุกคนดูในทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์แล้วกันนะ จะได้ไม่เหงาไง เผื่อใครจะคิดถึงเราไงแบบว่าอดทนรอถึงตอนไลฟ์ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ก็ดูคลิปไปคั่นเวลาตอนละ ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งแล้วกัน ก็สำหรับเกม Lucky Hero นะคะ เป็นเกมที่นั่นแหละเกมปั่นๆแบบที่เราชอบเล่น <laughs> เกมแนว roguelite สู้ๆลบๆลบๆสู้ๆสู้ๆลบๆอยู่อย่างนี้ แต่ว่ามันจะเพิ่มกิมมิคมานิดนึงก็คือมันจะให้ฮีโร่ของเราต่อสู้ด้วยการหมุนสล็อต ดวงดีแกก็ได้ของดี ดวงไม่ดีแกได้ของเลวประมาณนั้นฮะ แต่มันก็ไม่ได้สล็อตซะทีเดียวหรอก มันก็จะมีอะไรให้เราเล่นอยู่ระหว่างทาง ผลการรีวิวเกมนี้เท่าที่ดูมาไม่ค่อยดีมั้ง แต่ว่าน้องคิวไปเจอเกมนี้ตอนมันลดราคาใน CDK นะ ก็เลยหยิบขึ้นมาแล้วก็พอมาเล่นแล้วเล่นไปประมาณ 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงก็สนุกสนุกอยู่ ก็เลยคิดว่าลองอ่านให้ทุกคนดูดีกว่า จะได้มีอะไรดูกันระหว่างจันทร์พุธศุกร์นะฮะ งั้นเรามาเริ่ม EP แรกกันเลยดีกว่าครับผม มา โอเค มาถึงปุ๊บก็จะเป็นแบบภาพแบบเราอยู่ในวังงี้ แล้วก็เป็นตำแหน่งอะไร เป็น warrior นะ สู้ด้วยดาบและโล่ ยินดีต้อนรับนะ warrior ที่ซื่อสัตย์ของข้า เฮ้ย ฮีโร่ ตอนนี้มี monster บุกอาณาจักรของเรา ได้โปรดไปจัดการมันที่ ได้สิ ผมจะจัดการให้ อันนี้ก็จะเป็น skill ที่เราสามารถเลือกได้นะฮะ Each spin deal one damage and gain one block เฮ้ย ของดี ทุกๆ spin คือทุกๆรอบ ทุกๆ turn deal 5 damage enemy after 6 6ไง มัน 6ไง dodge rate ก็ดี แต่อันนี้น่าเจ๋งสุดละ ดีลเข้าไป All basic gold symbol use -1 จะได้ทองลดลง 10% ที่จะโดน curse enemy enchantment +1 ศัตรูจะแข็งแกร่งขึ้น +1 แต่เราก็จะได้ 1 energy ทุก spin อ่ะลองดูไหม อันนี้มันได้ skill event ด้วย เอานี้แล้วกัน เอา skill event ก่อนนะ ว้าว อันนี้เลย แม้ว่าความจริงแล้วมันอาจจะไม่ได้ล้างหน้ากระดาน ไอ้มันบอกว่าจะได้ 99 damage นะ ถ้าหากว่าใน no symbol หากไม่มี symbol อยู่บนกระดานเลย ซึ่งมันน้อยมาก โอกาส มันจะเกิดขึ้นได้แค่เฉพาะตอนแรกเท่านั้น ต้องเป็นเกมเร็ว ใช้หมดหน้าตักเทหมด อย่างเงี้ย spin ก็คือแบบนี้ฮะ ศัตรูมีเลือดอยู่ 4 อัน เนี่ย มันไม่มีโอกาสที่จะมีเลย เพราะหินเนี่ยเอาออกไม่ได้ แทงแม่ง ทอง ทองกับดาบ อันนี้ เพิ่ม damage อาวุธ อันนี้แล้วกัน มันจะตีเราสองอ่ะ โดนลดเลือด แล้วก็ฮิวขึ้นมา เยี่ยม ทำอะไรไม่ได้ครับ เอนเดิน เยี่ยมเลยครับ ชิปชิป เอา max HP มาก่อน ทุก spin เราทำ damage ได้ไง มันเลยดีกับเรา มันจะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ -1สินะ ไม่มี เยี่ยมไปเลย เพิ่ม max HP ไว้เลย ทุก spin มันโดน damage ไง มันก็จะดีกับเราหน่อย Energy หมด เอาทองมาแล้วกัน ไม่มีทองก็ไม่มีตังค์ซื้อของดีๆด้วยสู่ โลก ตีมันตีเรา เราตีมัน ตายครับ แม็กเฮพีเหมือนเดิม ไปชั้นต่อไป เราอยู่ที่ชั้นที่2/6แล้วนะ เอานี่ตั้งแต่เล่นมา ยังไม่เคยได้เลยอะ ยังไม่เคยถึงชั้น6เลยอะแก Random Feed One Symbol หลังจาก6 สปิน จะได้รับการรักษาเพิ่มขึ้นถ้าเรา กดใช้เจม Symbol Energy Symbol Give Energy +1 เขาจะให้ Energy เรามา1อัน แล้วก็มีอัตรา 15% ที่จะโดน damage 1 damage มีอะไรที่มีของดีๆมั่ง อันนี้ลบ symbol ออก ลบฟรีปะ ส่วนใหญ่แล้วลบไม่ฟรี Random Event Symbol Sale ขาย symbol ได้ เอานี้แล้วกัน ได้ Energy เล่น1อันด้วย ขายนี่ค่ะ <laughs> ขายได้อันเดียว โอเค ขอบคุณค่ะ มา สปินแล้วก็โดนลด damage ไปซะ มาถึง ทำไมฉันโดนลดเกราะ โอ้โอ มีอันนี้มา แต่มีตัง ซัดหน้ามัน ทองมา เอนเทิร์น มันตีเรา2ตายซะ จบจบไปดิ โกหรือแม็กเฮชพี เอาแม็กเฮชพีให้ถึง20ก่อนแล้วกัน พ่อสโนว์แมน มันจะทิ้งอีนี่มาให้เราดิ สโนว์แมน โดนแช่อ่ะ ใช้ได้แค่อันเดียว โอ้แต่เดี๋ยวมันก็โดนตีแล้ว พอเราสปินปุ๊บมันตายเลย ไม่ตายว่ะ เราต้องตีตรงนี้ เก็บเงินไว้ ซัดหน้ามัน ตายละ เยี่ยม เฮ้ย อันนี้ก็ดี อันนี้เพิ่ม damage แต่ถ้าเรามี อะไรนะ ถ้าเรามี energy น้อยมันก็ไม่คุ้มนะฮะ โก4 เลือด3 โกมา ถึง elite ก็คือระดับบอสประมาณ1 มาถึงก็มีโล่เลย เยี่ยมเลย โดนคำสาป ไม่ติดจ้า ฟาวจ้า ดูดิมีของอะไร โอเคได้บล็อก1 ซื้ออันนี้มา ซื้ออันนี้มาด้วย Empire Potion Apply Potion ใส่ศัตรูหรือใส่เราวะ โอ้ยฟาว อ๋อ โอเคศัตรูโดน เราก็โดน ซัดใส่มันตายไหม ไม่ตาย โอเคตายว่ะ แม็กเอพีเพิ่ม แม็กเอพีมา 20 แล้ว ต้องมีเลือดบ้างแล้ว สกิลอีเวนต์ อันนี้อะไรเอ่ย Player damage double enemy HP double damage เราจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว แต่ว่าเลือดศัตรูก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเหมือนกัน ยากจัง อันนี้ได้ทองฟรีกับ Random Event อันนี้ Skill Event ต้องดูตรงนี้ด้วยนะ ไม่งั้นคุณจะเสียมากๆ Go Symbol Energy คอร์สบวก1บัตร 50% ไม่คุ้มอะ เอาวันนี้แล้วกัน ได้เงินฟรี เอาเงินฟรีมาก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ Event Open Symbol File Body Enable to use every time this symbol apply FPI HP โอ้ไม่นะ อันนี้คือเราเพิ่มเราเจอ3อย่างนี้ไม่ดีเลย <laughs> ไม่ดีเลย โอ้ไม่นะ โดนสไปค์ผมเราเกลียดตัวนี้ที่สุดในโลก โอ้ ตายห่า พูดได้เลยว่าตายห่า มันใช้ผมอีกแล้วอะ ผมจะรอดไหมเนี่ย หนังสือมีไหม เอามา อุ้ยไม่น่าใช้โล่เลยอะเมื่อกี้เนี้ย สอง ไม่มีตังค์พอ เลือดก็น้อย ผมละเศร้าเศร้า โอ้ยโดนสไปค์ฉันกำลังจะตุย โอ้แล้วมันฟรีถูกอันซะด้วย กูตายแน่เลย กูตายแล้ว กูตาย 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 ไม้ไม่ตังค่ะ ไม้ไม่ตัง ตายอย่างนี้ก็ตาย <laughs> โอ้ลงมัวแต่ เราโดน5 damage ตายพอดี เออ เกมไวมากเลยแก มันเกมไวมากเลยอะ ฉันคิดว่าฉันจะเล่นให้จบรอบหนึ่งเว้ย แล้วฉันก็จะคัดเป็น1ตอนเว้ย แกก็ดูคลิปไวๆกันไปก่อนเนาะสำหรับ <laughs> EP แรก <laughs> มันเร็วมากเลยอะปกติเล่นคือ30นาทีเว้ย นี่คือแบบ อ๋อ โอเค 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 แก โอเค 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 งั้นไม่เป็นไรแก ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่รับชมกันนะฮะ ก็นี่แหละ มันคือตัวอย่างของเกม Lucky Hero จะดวงดีดวงซวยอะไรก็อยู่ที่ตัวเราในการหมุนสล็อตนะฮะ งั้นสำหรับ EP แรกก็จบไวๆกัน 13 นาทีตรงนี้แหละ <laughs> ถ้าใครถูกใจก็เลยอย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์หรือว่าอยากจะมาดูไลฟ์ตอน สองทุ่มครึ่ง ก็ได้นะ หรือว่าอยากจะโดเนทหรืออยากจะสมัคร member ได้หมดเลย นะฮะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ แล้วก็เจอกันใน EP ที่2 และ 3 ในวันพุธและศุกร์นะฮะ งั้นก็ฝากด้วยนะ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย